สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ 16 เดือน 2 2567 มื้อนี้วันศุกร์จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า วันที่ 16 แอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้า ไซหุ้นหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ็ง แล้วก็ลาวสตาร์แอดจอยลงให้แต่เมื่อคืนเราจะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าแนวทางรัฐบาลไทยกะแอดจอยลงให้2สูตรเราจะสูตรแรก ลงให้ไปตั้งแต่วันที่ 15จากมื้อนี้วันที่ 16 สูตรที่ 2แอดจอยลงให้ก่อน ฮานอยตอนเช้าๆจ้าถ้ารับชมย้อนหลังก็ถือว่าทันอยู่เนาะจ้า สำหรับ ผลฮานอยของมื้อวานจ้า โอ้โหมื้อนี้วันศุกร์ก็เจอกันกับแนวทางลาวพัฒนาอีกเด้อจ้า ฮานอยเมื่อวานนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่24วิ่งลูดสำหรับผลเฉพาะกิจบน905ล่าง89ผ่านไปจ้ะสำหรับรอบเฉพาะกิจสำหรับรอบพิเศษ221 21แอดจอยจับกูผ่านไปเราจะจับกันเลขพี่น้องไว้ให้2 3สำหรับสูตรเด่น จับเลขพี่น้องให้2 3เขามา2 1เขาเด่น2วิรุธ2จ้าสำหรับรอบพิเศษ2ตัวล่าง7 7ผ่านไปจ้าสำหรับรอบปกติ3 3 1สูตรการแอดจอยมี3 4 3 5 3 8 3 9เข้ามา3 1จ้าผ่านไปอีกแล้วจ้า2ตัวล่างรอบปกติ1 4จ้าจับคู่เข้าไปที่4 1สุดเด่นเต็มเต็มจ้า4 1 1 4จ้าเด่น4วิรุธ4ของเฮามาจ้า สำหรับรอบ VIP บนออก3 5 9ผ่านไปเนาะสำหรับ2ตัวล่าง VIP 35จับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้า35อันนี้คืออยู่ในชุดกันจ้า สำหรับสูตร3ตัวของเฮาโอ้โหเสียดไปค่ะโพดโพกโมกแตง แอดจอยจับให้2 2 3เบิ่งค่ะพี่น้อง หน่วยพิเศษมา2 2 1จับให้2 2 3มา2 2 1สำหรับรอบปกติ3 3 1แอดจอยจับให้4 4 2จับเบิร์นนาให้4 4 2กับ2 2 3มา3 3 1กับ2 2 1โอ้โห อ่ะตามนี้เลยใจยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้าสำหรับแนวทางฮานอยมือว่าดีมัดรวมเข่า2น้อยจ้า1435 มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ากับฮานอยมัดรวมวันที่16จ้าแนวทางของเฮาสิมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นอีกทีหนึ่งจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า โอ้มื้อนี้ ทรงเงียบนะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยออกด้วยเนาะ สำหรับ ฮานอยสูตรมัดรวมมื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่4และ6จับคู่4มี42 43 45 41 64 62 63 65สำหรับกันจ้า16 15 13 12อันนี้คือชุดกันสำหรับ3ตัวบนจ้า626 642 553 463นี่คือ3ตัวสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวขอเน้นอยู่ที่553 626กันจ้าเน้นอยู่ที่15 16 62 64 43 45ฮานอยมัดรวมวันที่16วันศุกร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้าสำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือรากยาบ4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มาอยู่ในรอบใดมื้อนี้ก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้าขอให้มาปังๆขอให้เขาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางก็ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกๆแนวทางเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนี่เคหุ้นห้างเสงฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทย สำหรับลาวพัฒนาเจอกันทุกวัน จันทร์พุธศุกร์จ้าแล้วก็แนวทางลาวสตาร์จ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า